สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้มาเป็นคลิปที่2นะคะ พอดีนึกได้ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็น ฤกษ์งามยามดี ฤกษ์พิเศษนะคะ เป็นปรากฏการณ์จันทร์ซ้อนจันทร์ วันนี้ผู้อ่านก็เลยมาทำคลิปแรนดอมให้นะคะ ในหัวข้อคุณจะได้รับพรใดจากพระจันทร์นะคะ คือ เนื่องจากคืนนี้มีปรากฏการณ์จันทร์ซ้อนจันทร์ ปรากฏการณ์จันทร์ซ้อนจันทร์เนี่ยนะคะ มันจะมีทุกปี ปีละ1 ถึง 2 ครั้ง ซึ่งปีนี้มี2ครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่26 เมษายนนะคะ เกิดขึ้นไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ ครั้งที่2ก็คือวันนี้ คืนนี้นะคะ ก็คือวันที่23 สิงหา ก็สายมูทั้งหลายนะคะ <laughs> ก็ ถ้าเชื่อสายมูทั้งหลายก็คือเขาก็จะไปอาบแสงจันทร์เพื่อไปขอพรนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมเสน่ห์ เมตตามหานิยมอะไรพวกนี้นะคะ เท่าที่รู้มาก็จะประมาณ คือถ้าแบบธรรมดาไม่อะไรมากมายเนี่ย ก็จะประมาณว่าเปิดเนินจันทร์ เปิดเนินมันเนินจันทร์จะอยู่ที่ท้ายทอยนะคะ จะอยู่แถวแถวท้ายทอยอะ เปิดเนินจันทร์ แล้วก็อาบแสงจันทร์ให้แสงจันทร์ส่องลงมาโดนตรงเนินจันทร์ของเรานะคะ แล้วก็มันก็จะมีคาถาอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้อ่านไม่สันทัดนะ ก็ลองไปเซิร์ชหากันเอาเองได้ ถามว่าผู้อ่านเคยไปอาบแสงจันทร์อะไรแบบนั้นไหม ก็ไม่เคย ปกติถ้าจะอาบแสงจันทร์ก็ คือบางคนเท่าที่เคยรู้มาจะมีประมาณว่าแก้ผ้าหมดเลย ถอดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็อาบแสงจันทร์อยู่ในที่โล่ง อาบแสงจันทร์รับพลัง ของดวงจันทร์อะไรอย่างนี้ แต่ผู้อ่านก็จะเป็นแบบ ไม่เคยรับแสงจันทร์นะ ไม่เคยรับแสงจันทร์อะไรขนาดนั้น ไม่เคยอาบแสงจันทร์อะไรขนาดนั้น แต่ว่าชอบดูดวงจันทร์ ชอบดูดวงจันทร์ แล้วก็ชอบรับพลังงานจากดวงจันทร์อยู่เหมือนกัน แล้วก็ขอพรจากดวงจันทร์ ถ้าคุณไม่ใช่สายมูอะไรมากมาย ก็แค่ขอพรจากพระจันทร์ ขอพรจากดวงจันทร์ก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดี ฤกษ์ดีนะคะ ที่ไม่ได้มีบ่อยๆ คลิปนี้ก็จะทำขึ้นเพื่อทุกคนเลยนะคะ ที่มีโอกาสได้ดูคลิปนี้ นอกจากจะแนะนำให้ไปขอพรดวงจันทร์ในคืนนี้แล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพรใดที่คุณจะได้รับจากดวงจันทร์ ที่จะส่งผลกับคุณนะคะ มาดูกันว่าคุณจะโชคดียังไง จะได้รับของขวัญได้รับสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลย8ถ้วย 2เหรียญ เด็กถือดาบ Knave of Swords นะคะ แล้วก็ Temperance สี่เหรียญ สี่ไม้เท้า Four of Wands นะคะ ก็ Knave of Wands แล้วก็ Three of Pentacles โอเค ดูเหมือนจะ มีเรื่องของความรัก มีเรื่องของ การงานการเงิน โอเค ก็ทุกอย่างนะคะ เอาเรื่องของความรักก่อนดีกว่า ความรักนะคะ ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาอะไรกับคนรัก หรือคนที่คุณคุยอยู่ คนที่คุณดีลอยู่ตอนนี้ เหมือนกับว่าจะมี energy ของการเดินออกมา เดินออกมาแค่ชั่วคราวนะคะ ยังไม่ได้ขาดกัน ยังไม่ขาดกันนะ แต่เหมือนเป็นการพัก ครึ่ง พักความสัมพันธ์เอาไว้ก่อน มันอาจจะมีอะไรติดขัด มีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ทำให้คุณต้องหยุดพักเอาไว้ก่อน อาจจะเหนื่อย อาจจะเพลีย อาจจะแบบไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากจะเรื่องมาก ไม่อยากจะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบขอพักก่อน อาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยติดต่อกัน ไม่ค่อยมีการสื่อสารอะไรกันนะคะ แต่ว่าถามว่า มันจบแค่นี้ไหม มันไม่จบหรอก เดี๋ยวก็จะมีโอกาสนะคะ ได้ปรับความเข้าใจกัน มีโอกาสได้พูดคุยได้สื่อสารกัน และถ้าใครที่ถึงขั้นแบบเลิกกัน อาจจะแบบ เลิกกันแต่จริงๆอ่ะยังรักกันอยู่ ต้องเป็นกรณีที่เลิกกันแล้วยังรักกันอยู่นะ แต่ว่าถ้าคุณบอกว่าเดินออกมาประมาณปี2ปีแล้วอะไรเงี้ย ไม่ต้องรอแล้วนะคะ อาจจะนานเกินไปแล้ว เขาอาจจะแบบไปมีคนอื่นแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้พูดให้แบบเสียน้ำใจหรือว่าอะไรอย่างงี้นะ แต่บางทีมันก็นานเกินไปนะคะ เราก็ต้องใช้ชีวิตของเราไป ก็ลองเปิดโอกาส คุณอาจจะเจอคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้ คือมันมีโอกาสเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ถ้าไม่เริ่มต้นใหม่กับคนเก่าก็เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ นึกออกไหม แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคนเก่าของคุณ คนที่คุณแบบมีความสัมพันธ์อยู่ด้วย หรือว่าพูดคุยอยู่ด้วย คนที่คุณรัก คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย ที่ยังไม่ได้แบบห่างหายกันไปนานเป็นปี แบบ ยังเพิ่งทะเลาะกันหรือว่าเพิ่งมีปัญหากันเพิ่งหยุดคุยกันอาจจะไม่คุยกันมาสักอาทิตย์หรือ1เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนเขาก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะเขายังอยู่เขายังไม่ได้ไปไหนเขายังไม่มีคนอื่นแล้วก็เขาก็จะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณ แต่ถ้าความสัมพันธ์ไหนที่มันเป็น toxic relationship เป็นอะไรที่แบบเขาทำร้ายจิตใจคุณเหลือเกินเขาไปมีคนอื่นไปมีมือที่3ไปแอบนอกใจอะไรคุณอย่างเงี้ยก็ปล่อยเขาไปนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ ได้เริ่มต้นใหม่นะคะไพ่แห่งการเริ่มต้นก็มี มีโอกาสได้คุยได้ติดต่อกับคนอื่นๆคนหน้าใหม่ก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็ทีนี้มาเรื่องงานบ้าง เรื่องงานมีโอกาสที่จะ ได้ย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะถ้าใครอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้นะคะแล้วก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ถ้าใครคิดที่อยากจะขยับขยายเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายแผนกย้ายที่ทำงานย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรือย้ายไปอยู่ต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงอะค่ะดีทั้งนั้นแล้วคุณก็จะทำสำเร็จด้วยถ้าคุณอยากไปคุณไปได้นะคะแล้วมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าใครบางคนที่กำลังรอคอยอยู่คนบางคนติดต่อเอาไว้แล้วสมัครเอาไว้แล้วดีลงานอะไรเอาไว้แล้วแต่ว่ารอการตอบรับอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้รับการตอบรับนะคะได้รับการติดต่อได้รับการ รับเข้าทำงานที่คุณอยากจะทำ แล้วก็ถ้าใครไม่เปลี่ยนงานไม่อะไรแบบงานที่ทำดีอยู่แล้วรักงานนี้มากชอบงานนี้มาก ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างอาจจะเป็น เปลี่ยน ตำแหน่ง เช่น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะมันมี4ไม้เท้าออกมามันคือความประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในระดับหนึ่งแล้วก็เนี่ย เหมือนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ทำงานอะไรใหม่ๆคุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามา ที่คุณจะต้องรับผิดชอบดีลงานแล้วคุณ หัวหน้าคุณอาจจะแต่งตั้งให้คุณเป็นคนที่แบบดูแลโปรเจกต์เป็นคนรับผิดชอบงานซึ่งมันก็จะทำให้คุณเนี่ยได้โชว์ผลงานอย่างเต็มที่แล้วก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการเงินการเงินก็ พอได้นะ <laughs> ต้องใช้คำว่าพอได้การเงินก็คือพอจะมีเก็บบ้างคือคุณน่ะดูเหมือนแบบว่า เงินมันพอหมุนได้อะค่ะหามาได้แล้วก็ใช้ไปหามาได้แล้วก็ใช้ไปมันด้วยความจำเป็นมันจำเป็นต้องใช้แต่คุณก็พยายามเก็บออมพยายามประหยัดอยู่เหมือนกันในช่วงนี้ มันก็อาจจะพอเก็บได้นิดๆหน่อยๆนะคะอาจจะยังไม่ได้เยอะเป็นกอบเป็นกำแต่ในเรื่องของงานเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณแบบเฝ้ารอคอยเอาไว้อะมีโอกาสที่จะได้สิ่งนั้นในโอกาสมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของงานนะคะถ้าใครรอคอยงานอะไรอยู่ นั่นแหละมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา ไอ้ที่คุณจ้องเอาไว้อะนะคะ มีโอกาสจะได้ แล้วก็มีโอกาสได้ประสานงานติดต่อสื่อสารงานอะไรอื่นๆ อาจจะเป็นในเรื่องของ การที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนหารายได้เพิ่ม หารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะพอได้นะคะ เล็กๆน้อยๆ นี่ก็คือ สิ่งดีๆหรือพรที่คุณจะได้รับจากดวงจันทร์นะคะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติม ไพ่ Oracle มีอะไรจะบอก อีก Receptivity allow yourself to receive allow yourself to give คุณเห็นไหม ให้ดูชัดๆ คุณเห็นไหมนกน้อย เอาของขวัญมาให้คุณ คุณกำลังจะได้รับของขวัญ คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆ ดีมากนะคะ เข้ากับหัวข้อวันนี้บอกแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับพรที่คุณจะได้รับ แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ที่อ่านไพ่ไปเมื่อกี้ ก็มีหลายเรื่องสิ่งที่ดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักที่ไม่สมหวังหรือที่อยู่ในสถานการณ์ ที่มันอึมครึมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาเริ่มต้นใหม่ การงานอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะขยับขยายหรือดีขึ้น ได้เปลี่ยนแปลง ได้โยกย้าย ซึ่งนำพาไปสู่ความเจริญขึ้น ดีงามขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงินอาจจะยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าขาดอะไรมากมายอ่ะ มันยังหมุนได้ ยังไปได้อยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพอหาลู่ทาง พอที่จะหาเพิ่มได้ คุณอาจจะได้รับของขวัญพิเศษ อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เพื่อนฝูง หรือใครบางคน หรืออาจจะได้รับความเมตตาจากเจ้านายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณมีโอกาสได้รับของขวัญ ได้รับข่าวดีนะคะ ของขวัญเนี่ยจะเป็น ในรูปของ รูปธรรมหรือนามธรรมก็ได้ อาจจะเป็นไม่ได้เป็นสิ่งของก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบเป็นเรื่องราวดีๆ เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ก็ได้นะคะ Angel of Strength ในเรื่องของสุขภาพ ใครที่ป่วยอยู่ก็สุขภาพจะดีขึ้นนะคะ ความเข้มแข็งเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่ความเข้มแข็งทางเรื่องของสุขภาพร่างกาย แต่อาจจะหมายถึงในเรื่องของจิตใจด้วย ใครที่ห่อเหี่ยว จิตใจแบบ ระทดระทวย มีทุกข์ มีความแบบว่า ไม่ไหวแล้ว อึมครึม เหมือนมีเมฆหมอกลอยอยู่บนหัวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะผ่านไปนะ คุณจะมีความเข้มแข็งมากขึ้น เข้มแข็งทั้งภายในและภายนอก ทั้งกายและใจนะคะ สุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยนะ ถ้าใครป่วยอยู่ ถ้าใครไม่ได้ป่วยก็ดีอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยอะไรที่แบบจะมากวนใจคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรง ไม่ต้องกังวลอะไรมาก แต่ก็อย่าประมาทนะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย ไพ่ออกมาแบบนี้แล้วแบบออกไปไหนไม่ใส่หน้ากาก ไม่มีสเปรย์แอลกอฮอล์ ไม่มีเจลแอลกอฮอล์ ไม่ป้องกันตัวเองอะไรเลยไม่ได้นะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ กับสถานการณ์แบบนี้ไว้ใจอะไรไม่ได้เลย แต่เพียงแค่จะบอกว่าคุณอะไม่จำเป็นต้องวิตกจริต ไม่ต้องกลัวอะไรมากมายอะ เพราะดวงค่อนข้างที่จะมีความแบบว่าปลอดภัยอยู่นะคะ You are worth it คุณเหมาะสม คุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ อ่ะ ไพ่ออกมาตอบย้ำ คุณคู่ควรที่จะได้รับมัน ได้รับสิ่งดีๆ เพราะฉะนั้น จงคิด แล้วก็จินตนาการถึงสิ่งดีๆ คิดแต่เรื่องดีๆ positive thinking นะคะ อย่าคิดลบ อย่าคิดเรื่องที่ไม่ดี อย่าคิด เรื่องที่มันทำให้คุณทุกข์ใจ คุณต้องมีความหวังกับตัวเองก่อน หวังให้มากๆนะคะ แล้วมันก็ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้ มันเหมือนกับเป็นการ manifest หรือว่าเป็นการใช้กฎแรงดึงดูดด้วยอย่างหนึ่งนะคะ คิดในแง่บวก คิดในเรื่องดีๆ อะไรอย่างเงี้ย เช่น คุณรอให้เขากลับมา คุณก็ต้องมีความเชื่อมั่นว่า เขาจะกลับมา เขารักคุณ อะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเหตุผล ต้องดูเหตุผลรอบข้างด้วยนะ เช่น บางคนบอกว่า คือเขาไปมีครอบครัวแล้ว ไปมีลูกมีเมียแล้ว แต่ว่าคุณจะยังมาเชื่อว่าเขายังรักคุณเขาจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะ มันต้องดูอะไรรอบข้างด้วยนะคะ หรือว่าเขาหายไปแบบ 3 ปี 4 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็กลับมาแหละอะไรอย่างเงี้ย แบบ มันนานไปไหมอ่ะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องรอป่ะ อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น โอเค ก็ตามนี้อะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ มันก็ต้องดู เขาเรียกว่าดูสภาพแวดล้อม ดูปัจจัยภายนอกอื่นๆด้วยนะ แต่ ก็ให้คิดบวกเข้าไว้ พยายามคิดบวกเท่าที่สามารถทำได้ แต่อย่าคิดบวกจนโอเวอร์ จนเหมือนแบบว่า เอ้ย อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ไม่รับรู้ความจริงอะไรทั้งนั้น แบบนั้นก็ไม่ได้นะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนนะ โชคดีนะคะ ได้รับพรดีๆจากดวงจันทร์ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้ก็ถ้าใครว่างหรือพอมีเวลา ถ้าคุณเชื่อ ถ้าคุณเป็นสายมู ก็ลองไปขอพรดวงจันทร์ดูนะคะ เป็นโอกาสดีๆนะ ปีนี้หมดแล้วนะ วันนี้ ปีนี้มี2ครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่2แล้วก็คือหมดโอกาสแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าว่างก็ลองไปขอพรดูนะคะ โอเค สวัสดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ